สวัสดีครับผมวันนี้ CHANG MOTO นะครับจะมาแนะนำวิธีการนะครับเชื่อมต่อ Universal Intercom นะครับระหว่างตัว Sena ยี่สิบเอ็ด นะครับกับตัว Parani ครับตัวนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเอ่อเรามาเริ่มกันที่ตัว Sena ก่อนเลยนะครับผมอันดับแรกเนี่ยให้กดตัว jog dial ค้างไว้ประมาณ สิบวินะครับผม กดไปจนมันจะดังว่า configuration menu นะครับผมกดค้างไปเลยนะครับ กดพอผ่านไป ห้า วิเนี่ยมันจะดังว่าเอ่อ intercom ก่อนนะครับผมแต่ให้เรากดค้างไปเลยครับ กดค้างไปเรื่อยๆนะครับผม จนไฟสีน้ำเงินค้างไว้ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ให้เราเลือกหมุนปุ่ม jog นะครับไปด้านหน้าครับผม สักสองครั้งครับมันจะดังว่า Universal Intercom นะครับ ประมาณนี้ครับพอได้แล้วเราก็กดปุ่ม phone ข้างหลังครับกดหนึ่งครั้งครับสังเกตไฟนะครับตอนนี้จะเป็นสีน้ำเงินค้างนะครับผมเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินกระพริบนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ให้เรามาดูที่ตัว Parani นะครับผมตัวนี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม phone ข้างบนนะครับค้างไว้ประมาณห้าวินะครับ โอเคครับมันก็จะขึ้นว่า phone pairing นะครับแล้วก็ให้เรากดปุ่มบนนะครับอีกสองครั้งนะครับ อ่ะครับผม แค่นี้ครับเชื่อมต่อเลยครับผม นะครับแค่นี้ก็ได้ครับเรียบร้อยนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้ปกติเลยนะครับผมโอเค ไม่ยากนะครับก็ประมาณนี้ครับผม